ยังไงละเนี่ย หมอดูดังเปิดดวง ณเดชน์ญาญ่า ทักเรื่องนี้ทำแฟนคลับนั่งไม่ติดเก้าอี้ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นของวงการบันเทิง ที่ตอนนี้ทั้งคู่เลื่อนสถานะมาเป็นคู่จริง เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักพระนาง ณเดชน์และญาญ่า ซึ่งแฟนคลับ NY ต่างพากันลุ้นตัวโก่งแทบจะทุกวันว่าเมื่อไหร่ณเดชน์จะทำเซอร์ไพรส์ของญาญ่าแต่งงานสักที ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ 25 ธันวาคม 2565 หมอดูชื่อดังอย่าง แม่หมอ ต๊อกแต๊ก A4 เจ้าของเพจโต๊กตั๊ก A4 ได้มาเปิดเผยคำทำนายของคู่ณเดชน์ญาญ่าว่าความรักค่อนข้างสุกงอม มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในปี 2 ปีนี้ หรืออาจจะเป็นปี 2566 เอาเป็นว่าต้องมารอลุ้นกันอีกในปีหน้า รับรองว่าข่าวดีมาแน่จ้า